สวัสดีค่ะ มื้อนี้ แอดมินจะพามาชมทุ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบ้านนาเราจ้ะ ช่องคนสร้างฝันเก่าหาเนาะค่ะเนาะ ท้องไร่ปลายนาจ้ะ บรรยากาศบ้านนาเรา จะไปไสเนาะ
มารอเบิ่งอัน เขา
นี่ค่ะ เขาเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยแล้วเนาะค่ะเนาะ งามขนาดเลยจ้ะ ยืดน้ำน้ำสูงอย่างคักเลย น่าจะไรจ้ะนี่
สิบไร่
สิบไร่หน้าวาน แต่ว่าเขาคืองามแท้จ้า
คนเฮ็ดเป็นเนาะ งามนี่นะสอนให้คุณมันบ่งาม
แต่ว่าก็ไข่เนาะใส่ปุ๋ยลงไปการขึ้นท่านหญ้าอยู่นะ เดี๋ยวจะย่าง ว่าจะสูดหอดปลายหน้าดอแดเนาะค่ะ ฟังทั้งพี่ก็เป็นป่ามันจ้ะ บ้านหน้าเฮาเฮ็ดทึ่งมันทึ่งอ้อยได้เบิดจ้ะ ไรหน้าสวนผสม ทั้งปุ่นกับป่าอ้อย นี่ก็สาน้ำค่ะมีปูมีปลาก็มาปล่อยลงเนาะค่ะ เขาหน้าวาน ทั้งหญ้าทั้งเขาซ้ำกันจ้ะ แต่ก็ไข่ก็บ่เฮ็ดอยู่ เด้อจ้ะ ชีวิตท้องไร่ท้องนาเนาะค่ะเนาะ มีหยังก็หาอยู่หากินจ้ะ ปลาก็มาปล่อยลงยามนั้นก็สูบ ได้ไปขายได้ทำปลาร้าปลาหยังจ้ะ นี่ก็ต้นบักกอกจ้ะ ยามมาไฮ่มานาก็ได้เก็บไปตำส้มตำเนาะค่ะ อย่างแซ่บเลยจ้ะบ้านเฮา
เอาบ่ เดี๋ยวนอนต่ำบอกคุณกัน
จ้ะชาวไร่ชาวนาเนาะมาเห็นของหน้าของบ้านเฮาก็อดเก็บบ่ได้ค่ะ <laughs> จ้ะ ไปตำบักหุ่ง
นี่เลยเฮ็ดพอเกิดที่สอง
มีฮอดเห็ดเพาะว่าซั่น ฮอดเขาจะมาเก็บไปแล้วแม่นบ่ จ้ะมาหน้าได้ฮอดเห็ดเพาะ แต่จะไข่ละ สองไข่
สองเนี่ย แปด
อืม ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เป็นป่าเห็ดเพาะเก่าจ้ะ จ้ะผักบุ้ง ผักบุ้งตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ แซ่บขนาดนี้จ้ะหยอดขาวๆอวบๆนี่ เห็นก็จะอดเก็บบ่ได้ดอกจ้ะ หุงก็อยู่หลังบ้านเฮานี่ล่ะ แซ่บหลายอาหารธรรมชาติเฮาค่ะ กินมาแต่พ่อแต่แม่แต่ ไปอยู่ไสก็บ่ลืมดอกจ้ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ช่องคนสร้างฝันเก่าหาได้ค่ะ จังได้ก็ฝากกด ติดตามกดปากกระลิ่งกิ้งกิ้งเลยเด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ แอดมินได้ถ่ายทำ มีหยังก็จะนำเสนอเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาหน้าค่ะ มาหน้าคนสร้างฝันนี่ล่ะ
เก็บผักบุ้ง กับบักกอก
ก็ได้ผักบุ้งได้บักกอกได้เฮ็ดเพาะเนาะค่ะ เห็นหยังก็เก็บเอาไปกินธรรมชาติบ้านเฮาค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากในเด้อจ้าเด้อมีช่องของพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคแล้วก็ช่องแม่พิมพ์ฟ้าใส อันนี้จะเป็นช่องคนสร้างฝันเก้าห้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเสนอคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ท่องเที่ยวนาจ้ะ มาชมนาเรา มาดูสาปูสาปลา ต้นมะกอก ความสุขเล็กๆน้อยๆสบายใจจ้ะ สำหรับวันนี้ขอให้โชคดีโชคหมานร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ